ยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดจึงขอเชิญร่วมงานสงกรานต์ไทยอุบลแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงิน ระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 เมษายนศกนี้ วันที่ 13 เมษายน เวลา 8 นาฬิกา พิธีอัญเชิญหลวงพ่อเงินอันยิ่งใหญ่ตระการตา
หลวงพ่อเงินเรื่องบุญญามิ่งเมืองพระราณเขตภาติอุบลราชธานีศรีวนาลาย
เวลา 17 นาฬิกาลงทะเบียนสมโภชพุทธาภิเษกตลอดคืน วันที่ 14 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป พิธีอัญเชิญหลวงพ่อเงินไปแห่ดอกไม้ตามหมู่บ้านต่างๆในเขตพื้นที่ตำบลกุดลาดเพื่อให้ประชาชนส่งน้ำถวายดอกไม้เครื่องสักการะบูชาวันที่ 15 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา พิธีกตัญญูบุรพาจารย์ทำบุญอุทิศให้บุรพาจารย์บรรพบุรุษ เวลา 15 นาฬิกา พิธีอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองอย่างอลังการ วันที่ 16 เมษายน เวลา 3 นาฬิกา เทศมหาเวสสันดรชาดกไปจนจบ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดหรือวัด Paknam Bungsrapang พระมหาไพฑูรย์โทรศัพท์ 084-877-1327
ศิษยานุศิษย์ทั่วสถานบุญมหาสงกรานต์สืบสานประเพณี องค์พระสงฆ์ทำรงศาสนาท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนีโฮมสถาทั่วราชธานีน้อมอัญชุลีสวงซองอัญเชิญหลวงพ่อเงินสวยลังโสดสงอุทกังลังลงอาบองค์พระทรงคืนสุริ